สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันไดสายอาชีพกับผมนายป๊อปเช่นเคยนะครับ ส่วนเรื่องที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของยาโดยเฉพาะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องของเม็ดยานะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเราจะไปรู้จักคนทำยาหรือที่เรารู้จักกันว่าเภสัชกรนั่นเองครับ เอาละสิครับ น้องๆ หลายคนคงจะตาลุกวาวกันเลยทีเดียว เพราะใฝ่ฝันอยากจะเป็นอาชีพหมอยาหรือเภสัชกรกันใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นครับ วันนี้ผมจึงได้นำเรื่องราวการทำงานของหมอยาหรือเภสัชกร มาให้น้องๆ ได้ทราบจากเขากันเลยครับว่าเขาต้องรับผิดชอบงานอะไรบ้าง มีงานรองรับที่มากมายหลากหลายขนาดไหน เราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันกับอาชีพหมอยาหรือเภสัชกรกันได้เลยครับ
ยาเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ อันแสดงถึงความสำคัญและจำเป็นต่อการดำรงชีพ และสำคัญจนกระทั่งมีพระโพธิสัตว์ด้านการปรุงยา นามว่าพระไภสัชยคุรุประภาตถาคต ที่ทรงถือหม้อยาในพระหัตถ์ อันสะท้อนถึงความเก่าแก่ของวิชาเภสัชศาสตร์นับพันปี และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตามโลก และโรคตลอดเวลา นับว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีคุณอนันต์ต่อมวลมนุษยชาติ และในบรรดายาทั้งหมดทั้งมวลที่มนุษยชาติใช้เพื่อการดำรงชีพนั้น คงจะไม่มีใครรู้จักยาดีไปกว่า เภสัชกร ที่นี่คือร้านขายยากนกฟาร์มาเชน ตั้งอยู่ในย่านทาวน์อินทาวน์ เป็นร้านขายยาที่ให้บริการจำหน่ายยาทานและยาใช้ภายนอกเกือบทุกชนิดทุกรูปแบบ
ซื้อยาแก้ไอแล้วก็ยาลดน้ำมูก
ที่บ้านก็อะไรอะไรก็มาที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็เลยมาที่นี่ตลอด
แต่เวลามันไปพบคุณหมอทราบว่าคุณหมอบางทีอาจจะรีบ ก็เราอาจจะมีเวลาในการพบเขาน้อยเลยแต่ถ้าเป็นพี่เภสัชเราก็จะคุยกับเขาได้
และเภสัชกรชุมชนที่ทำหน้าที่จำหน่ายยาและเวชภัณฑ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาและแนะนำการใช้ยา รวมทั้งให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ คือพี่จู หรือเภสัชกรหญิงสิริรัตน์ตันปิชาติ เจ้าของร้าน และเป็นเภสัชกรประจำร้านยาแห่งนี้ด้วยครับ
แล้วเขาก็จะดีขึ้นเองแต่ต้องอาบน้ำและทาโลชั่นเยอะๆช่วยเขา จะดีขึ้นจริงๆแล้วจบมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะแต่ว่าก่อนหน้าที่จะมาทำร้านยานี้ไปทำสายทางการตลาดแล้วก็เพิ่งมาเปิดในร้านยาในชุมชนนี้สิบปีเต็มแล้วค่ะ นะคะเภสัชกรชุมชนถ้าผู้ป่วยเนี่ยได้ใกล้ชิดกันเราจะอธิบายการกินยาได้ถูกต้องมากขึ้นเพราะบางทีผู้ป่วยได้รับยาหลายๆขนาดที่โรงพยาบาลแล้วอาจจะ เขาเรียกความเข้าใจอาจจะไม่ไม่พร้อมทันทีเดียวหรือว่าอาจจะต้องถามเพิ่มดังนั้นเภสัชกรที่อยู่ชุมชนเนี่ยจะมีบทบาทค่อนข้างเยอะในแง่ของการที่จะได้คุยกับผู้ป่วยได้นานขึ้นเพราะหนึ่งเรามีเวลาแล้วผู้ป่วยก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราดังนั้นเภสัชกรชุมชนที่อยู่ใกล้บ้านกับผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นการเอื้อประโยชน์ดังนั้นเภสัชประจำครอบครัวเนี่ยมีข้อสำคัญในโลกอนาคตนะคะ
การทำงานของเภสัชกรในร้านยา ลักษณะการทำงานจะค่อนข้างคล้ายกับการทำงานของเภสัชกรในโรงพยาบาล นั่นคือให้คำแนะนำเรื่องการใช้ยา และติดตามผลการใช้ยาของผู้ป่วย เพียงแต่เภสัชกรในโรงพยาบาลจะเป็นการดูแลทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน และบางโรงพยาบาลเภสัชกรอาจจะต้องมีการผลิตยาเฉพาะที่จำเป็นต้องใช้กับผู้ป่วยแต่ละรายด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหน ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับยาแล้วล่ะก็จำเป็นต้องอาศัยเภสัชกรทั้งสิ้นครับ
จริงๆเภสัชกรเนี่ยต้องเรียนรู้ทั้งกระบวนการนะคะตั้งแต่เอาเรื่องพืชเลยนะคะเราก็ต้องเรียนตั้งแต่เรื่องเบสิกของพืชจนกระทั่งถึงมาเป็นพืชสมุนไพรเนี่ย ในเรื่องของตำรับเครื่องเวชสำอางเนี่ยนะคะเภสัชกรเองก็เป็นผู้ผลิตตำรับถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยในแง่ของการที่จะรู้สารเคมีพอเราเห็นสารเคมีปุ๊บเราจะรู้เลยอ๋อตัวนี้ออกฤทธิ์อะไร ผลิตยาที่เป็นยาเม็ดจะต้องใช้เม็ดยาขนาดไหนจึงจะเหมาะหรือแม้กระทั่งทำในห้องทดลอง จนกระทั่งถึงตอนที่เราจะต้องถึงผู้บริโภคละดังนั้นเภสัชกรก็คือเป็นผู้ส่งมอบยาเป็นผู้อธิบายการใช้อย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นผู้ที่จะสามารถตรวจสอบได้ว่ายาแต่ละตัวเนี่ยมีผลปฏิกิริยาต่อกันไหม เภสัชกรจะต้องรู้ทุกกระบวนการตั้งแต่จะเห็นว่าตั้งแต่การผลิตนะคะการกระบวนการตั้งแต่ raw material การผลิตแล้วก็การส่งมอบยาให้ผู้ป่วย
ด้วยความรู้ในเรื่องยาที่เภสัชกรมีทำให้เภสัชกรต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยาในทุกขั้นตอน เช่น เภสัชกรในสายงานทางวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม เกี่ยวข้องกับกระบวนการขั้นตอนในการผลิตยาต่างๆ ตรวจสอบควบคุมโรงงานผลิตยาให้ได้มาตรฐาน รวมถึงการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ได้ตัวยาใหม่ๆ เช่นฝ่ายการผลิต ฝ่ายการควบคุมคุณภาพในโรงงานยาและเครื่องสำอาง องค์การเภสัชกรรม โรงงานเภสัชกรรมทหาร ฝ่ายการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทยา และสถาบันการวิจัยของรัฐ เป็นต้น เภสัชกรสายงานทางบริบาลเภสัชกรรม เกี่ยวข้องกับการนำยาไปใช้ ได้แก่ การจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์ให้ผู้ป่วย ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาและแนะนำการใช้ยา รวมทั้งให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ ตรวจติดตามการใช้ยาและประเมินผลของยาต่อผู้ป่วย เช่นเภสัชกรที่ทำงานในโรงพยาบาลหรือตามร้านขายยาทั่วไป ซึ่งพี่จูก็เป็นเภสัชกรในสายงานทางบริบาลเภสัชกรรมเช่นกันครับ
เอายาแก้ยอกสักห้าชุดหกชุด
ยาแก้ย่อจากใครใช้คะ
ป้าใช้
คุณป้าไปทำอะไรมา
ก็เดินมากอยู่ที่บ้านนี่แหละ
เดินเยอะอย่างนี้เหรอ ได้นั่งพักบ้างไหมคะ
ไม่ได้นั่งพักนั่งพักก็ไม่ถึงสิบนาทีก็ลุกอีกแล้ว
เหรอคะ เราเป็นมานานหรือยัง
เป็นมาสักสองสามอาทิตย์แล้ว
จะเห็นว่าร้านเนี่ยที่มีเภสัชกรจะถามเยอะมากนะคะถามว่าไปกินกินเองไหมคะเป็นมานานหรือยังก่อนหน้านี้ทานยาอะไรไปบ้างหรือเปล่ามีโรคประจำตัวไหมมีการแพ้ยาไหมมีภาวะตั้งครรภ์หรือเปล่ากินยาสมุนไพรอยู่ไหมมีภาวะตับไตหรือเปล่าเพราะเราจะไม่เป็นคำถามปลายปิดถ้าคำถามปลายปิดปุ๊บมันเท่ากับคนไข้อาจจะซื้อยาระบุเลยซื้อยาบางตัวมาซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะกับเขาก็ได้ เมื่อเราซักประวัติแล้วเราจะเริ่มกระบวนการที่จะต้องจ่ายยานะคะกระบวนการจ่ายยาของเราก็ต้องดูว่าตรงกับโรคเขาด้วยนะคะแล้วก็แนะนำการกินยาที่ถูกต้องแล้วก็มีข้อปฏิบัติตัวอย่างไร
ไม่มีไอ้อย่างที่แกยอกเม็ดเดียวเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีจ้ะมันต้องทานร่วมกัน
ที่อยากกิน
มันจะช่วยกันรักษาสามตัวเนี้ย เพราะว่ายังใช้งานมันเยอะอยู่หรือเปล่า
อืม
อืม ต้องได้พักบ้าง
นี่คือการที่แนะนำปฏิบัติตัวเพื่อยาไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะคำตอบสุดท้ายคือการที่เขาดูแลตนเองได้ดีการรักษาก็ถึงจะได้ผลนะคะ
บทบาทการทำหน้าที่ของเภสัชกรของพี่จูไม่ได้จบเพียงแค่ในร้านยาเท่านั้นนะครับ เพราะนอกจากงานประจำที่ร้านที่ต้องรับผิดชอบแล้ว พี่จูยังแบ่งเวลาส่วนหนึ่ง ทุ่มเทให้กับการลงพื้นที่ชุมชนในละแวกร้าน เพื่อเป็นการติดตามผลการใช้ยา และช่วยแนะนำข้อมูลการใช้ยาที่ถูกต้อง ให้กับผู้ที่จำเป็นต้องใช้ยาอีกด้วย
จริงๆจุดเริ่มต้นของการลงชุมชนเนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าเราอ่ะใกล้บ้านผู้ป่วยใช่ไหมคะการไปเยี่ยมบ้านเนี่ยเป็นการที่สร้างความใกล้ชิดระหว่างเภสัช กับผู้ป่วย นะคะจะเห็นว่าเวลาเราไปเยี่ยมบ้านเนี่ยเรา รู้สึกผู้ป่วยเองจะเปิดใจที่จะรับข้อมูลแล้วก็ผู้ป่วยเองก็จะบอกในสิ่งที่เขาเป็นจริงรู้สึกเขาจะไม่เกรง ว่าไงลูกฮะหนูจะออกเหรอ หนูจะออกข้างนอกเหรอเก่งจังเดี๋ยวนี้ยิ้มได้ละสวัสดีสิคะ สูงขึ้นเยอะแน่ยาย สูงขึ้นเยอะ ไอ้กี้หวัดดีด้วยยาย คนนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของหมู่บ้านนี้นะแล้วพี่ก็ว่าของเนี่ยชีวิตพี่เลยว่าจากเด็กที่นอนเป็นผักอ่ะ พอเรามาเยี่ยมเนี่ยเขาเขาเขาเห็นเราปุ๊บเขาก็เกร็งแขนเกร็งขาเพื่อให้เราโชว์ให้เราดูว่าเขาทำได้แล้วก็จากที่นอนเป็นผัก ลุกขึ้นมาเดินได้ขนาดนี้
นี่คือครอบครัวหนึ่งที่เภสัชกรลงพื้นที่มาช่วยดูแลการใช้ยาให้ โดยมีคุณตาที่เป็นผู้สูงอายุ คุณยายที่มีโรคประจำตัวหลายโรค และหลานสาวที่มีปัญหาด้านพัฒนาการ ผลจากการจมน้ำเมื่อ แปด ปีที่แล้ว
เริ่มต้นดูตั้งแต่แรกๆที่เขาเพิ่งเริ่มจมน้ำอะค่ะพอดีคุณตาเนี่ยเพิ่งเอาเด็กกลับมาแล้วก็คุณตาก็ไปถามเรื่องอาหารที่จะบำรุงสุขภาพผู้ป่วย แล้วเราก็เลยเป็นคนชอบถามเนาะอ้าวใครกินล่ะอะไรเงี้ยตาก็บอกว่าหลานอะไรเงี้ย ตาว่าหลานกินแล้วหลานเป็นไรหลานจมน้ำตาก็จะร้องไห้นะเราก็โอเคเดี๋ยวไปขอไปดูที่บ้านหน่อยนะอะไรเงี้ยจุดเริ่มต้นว่าเราก็เลยเริ่มหาข้อมูลแล้วก็เริ่มติดต่อมูลนิธิสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเด็กพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มหาหนทางว่าทำไงก็ได้ให้เขา มีดำรงชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ไป หนูอยากเดินใช่ไหมลูกนี่ดูดีใจท่าเขาดีใจเขา คือนี่ดีใจมากเลยดูสิยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ บ้านนี้เองก็ เราดูผู้ป่วยคนนี้แล้วเนี่ยเราเลยต้องดู caregiver ดูผู้ดูเลี้ยง เป็นโรคข้อเสื่อมเป็นโรคความดันคนนี้โครงการเลิกเหล้ายังไม่สำเร็จ คือไม่ได้ตรวจเช็คหมอนะคะแต่เราดูว่าเหมาะสมกับผู้ป่วยไหมเพราะว่าไม่ได้เอาผู้ป่วยไปถ้าเอาผู้ป่วยไปเนี่ยต้องปิดร้าน แล้วก็ตายายต้องอุ้มเด็กไป ก็เป็น ก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็ตอนตอนนั้นก็ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีอะไรก็ทำกันสนุกดี คุณหมอคุณหมอให้เปลี่ยนยามานานยังยาย อ่านี่ไม่มีอะไรมีแต่ยาบำรุงหมดเลยเนี่ย
ค่ะตอนนี้ตัวนี้ที่จากโรงพยาบาลเนี่ยตัวนี้สามตัวเนี่ยค่ะ
ยานี้กับอันนี้สามตัว
ตัววิตามินตัวนี้ยังให้กินอยู่ปะ
กินนะ
ยังกินอยู่
เภสัชนี่ก็เหมือนเป็นเป็นที่พึ่งแรงใจเป็นที่พึ่งที่ว่าอบอุ่นอ่ะคือว่าเออถ้าเราเจ็บป่วยแล้วเราไปหาน้าจูเออกันเองอย่างเงี้ยก็คือขอบคุณมากๆ
คุณสมบัติอย่างแรกนะคะที่เป็นเภสัชกรเนี่ยจริงๆเขาต้องรักในวิชาชีพก่อนนะคะคือต้องต้องจริงใจนะคะต้องซื่อซื่อสัตย์นะคะซื่อสัตย์ต่อผู้ป่วยนะคะซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะที่จะให้ข้อมูลนะคะแล้วก็จริงใจที่จะดูแลคนนี้ ให้ได้ได้สุดท้ายดีได้ได้สุขภาพที่ดีนะความสุขอย่างมากถ้าผู้ป่วยหายนะคะยินดีมากๆเลยหรือว่าผู้ป่วยเนี่ย เขาเรียกว่ามอบมอบความไว้วางใจค่ะนะคะนะคะไว้มอบความไว้วางใจซึ่งมาปรึกษาเราทุกเรื่อง อันเนี้ยเราเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นน้ำ น้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้เล็กๆนะคะในชุมชนได้นะพี่ว่านะ
หลังจากที่รู้จักกับการทำงานของเภสัชกรไปพอสมควรแล้วนะครับ มาต่อกันที่เส้นทางการศึกษากันบ้าง ซึ่งผู้ที่จะเป็นเภสัชกรได้นั้น จะต้องเรียนจบจากคณะเภสัชศาสตร์ ที่เปิดสอนภายในสถาบันอุดมศึกษา ทั้งของรัฐและเอกชน อย่างเช่นคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
แต่เดิมนะคะเภสัชศาสตร์เรียนกันทั้งหมด ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง เป็นต้นมาเนี่ยเรามีการเปลี่ยนหลักสูตรนะคะให้เรียนทั้งหมด หก ปี โดยที่น้องที่สนใจเนี่ยค่ะต้องเลือกตั้งแต่ปีหนึ่งตั้งแต่เข้ามาเลย ว่าจะเลือกหลักสูตรไหนระหว่างหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาการบริบาลทางเภสัชกรรม และหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาเภสัชศาสตร์ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ คือโดยทั่วไปถ้าเกิดเป็นเภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาการบริบาลทางเภสัชกรรมเนี่ยนะคะ จะเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นเรื่องการดูแลผู้ป่วย เพราะฉะนั้นนิสิตที่เรียนในสาขานี้ค่ะ ต้องมีใจรักในการดูแลผู้ป่วยอยู่แล้ว อย่างเช่นว่าเขาจะต้องขึ้นวอร์ดกับแพทย์ หรืออยู่ตามร้านขายยา ถ้าเกิดเป็นเภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาเภสัชศาสตร์เนี่ยนะคะ จะเป็นพวกที่รักงานวิจัย ชอบอยู่ในห้องแลบ ชอบทำการทดลองนะคะ พวกนี้ก็จะไปอยู่ตามโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตยา หรือว่าเป็นการวิเคราะห์คุณภาพยา น้องต้องตัดสินใจตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าตัวเองชอบในแนวทางไหน น้องที่สนใจเนี่ยค่ะ ควรศึกษาวิชาชีวะกับเคมีให้เยอะๆ เขาอาจจะต้องมีการท่องเนื้อหาเยอะนิดนึงนะคะ วิชาเภสัชเนี่ยยาเป็นหมื่นๆตัว
แอมโฟเทอริซินบี
ปัจจุบันเนี่ยค่ะ คุณหมอเนี่ยให้ความสนใจกับวิชาชีพเรามากขึ้น ปัญหาเรื่องการใช้ยาเนี่ยหลังจากที่เภสัชกรไปดูแลผู้ป่วยเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะคะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโดยรวมเนี่ยดีขึ้นเยอะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความสำคัญและก็มีความหลากหลายมากเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังสนใจในวิชาชีพนี้อยู่ผมก็หวังว่าคงจะเป็นอาชีพที่ไม่ยากเกินฝันนะครับเอาละครับสำหรับตอนหน้ารายการของเราจะนำเสนออาชีพอะไรนั้นคงต้องคอยติดตามชมกันให้ได้นะครับสำหรับตอนนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วมาไต่บันไดไปพบกับความหลากหลายของอาชีพในรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ